แม่นบ่ล่ะ
ไปบ่อาจารย์ มื้อนี้บ่ไป บ่ไปเด้
ไป
มันงามบ่
บ่แม่นยุ่มเด้
เออ
มาจ่ายเงินค่าถมนี่ได้แหพร้อม
โอ้ย มึงไปหาทางใดมี
ไถนาฟรีอีกแล้ว
อีก
จ่ายค่ารถไถบ่เอานี่แหม แถมแหอีกผืนหนึ่งจ้ะวะ
เขาปลูกจังได๋วะ
เฮ้ย เบิ่งไปแล้วเจ้าบ่แม่นมันยุ่มเด้
เออ นั่นๆๆ เดี๋ยวกูยักอีกเลยเทื่อหนึ่ง กูอยากมันโหด
เอาเจ้ารถยางหัว
ห่วย
ยางหัว
รถหยัง รถปิกอัพ รถน้อย
มันอยู่แต่ว่า
มันอยู่ลานหมู ที่รถมันหัว
มันแบนเลยบ่
มันแบนแฮงบ่
ก็ฟ้าวขี่มาเลย
ฟ้าวขี่มาเลย
เออ จะไปซื้อที่ละหมูวันนี้
ขี่มาเลยสนะ
กูไปสอบญี่ปุ่นอยู่บ่
เออ
หมูแล้วก็มาเลยพอวะ
มาจ่ายค่าถมดินครับ
หมูบดละสองอัน
จ่ายไอ้นี่สินเรียบร้อยครับ เดี๋ยวคันเพิ่นทวงน่ะมันสิยาก
มึงจะเบิ่ง มึงจะเบิ่งตาวันนี้มันสิงามส่ำใด เอาตาใหญ่กว่าเก่าบ่ เฮาก็ได้ตัวใหญ่กว่าเก่าเด้
บ่ ส่ำเก่าละ เพิ่นสิฝูงไปแล้ว เพิ่นสิหว่านบ่แตกแล้วล่ะ
ยักยักยักก่อนมันหูดยัก
โอ้ กูย้านได้ตัดออกใหม่อยู่เด้ <laughs> ฝูงนี่
เขาก็เฮ็ดได้ก็มันจะบ่หูด เดี๋ยวมึงจะไปดึงของ
เซียนแหแหม อย่าว่าฝูงแหบ่เป็นด้วย โอ้
ก็อาจารย์เราเฮ็ดแหละเนาะ เฮาสิไปสอนอาจารย์มันก็สิเหลือ อาจารย์นี่ก็สิว่าอีกก็สิอีก
เนี่ย อาจารย์อยู่เลยนะ
ฮะ เออ ซอยงัดไง
พอดีผมเอาตังค์มาชำระหนี้ตามกฎหมายนะทุกคน
เดี๋ยวยังบ่ทันแล้วงานไหน
เบิดหนี้เลยเนาะเนาะ แต่ว่าหนี้นำแหนี่แหละเฮาบ่ทันได้จ่าย <laughs> เนี่ยหนี้นำแห
โอ้ย มึงก็หาแต่เลี้ยงเนาะอ้วนสิว่าแล้ว
เฮ้ย บ่ต้องย้าน เฮา อู้ มื้อนี้ข้อยสิได้แหไปหว่านกบครับ มื้อคืนบ่มีแหครับ จับกบได้ประมาณจัก 10 คู่น่ะมื้อคืน แต่ว่าน้ำมันหลาย เอาสมวกย่างจับเอาแหน่ งมเอาแหน่ แต่ว่าเฮามาขอบูชาแหจากอาจารย์ครับ ได้ด่างหนึ่งแล้ว โอ้ แม่นบ่เนาะ โอ้ยเนาะ กูว่า
แม่นบ่บุ
จักเป็นบ่เป็น <laughs> สอดไปสอดมาอยู่นี่
แต่แหกู กูยังไปจ้างเขาฝูงอยู่
แหเจ้าของแล้วว่าเอาอันปอฟางแหม ยุ่มเอาแหม เจ้าว่าอยู่พุ้นแหม อยู่บ้านอิหยังพุ้นแหม โอ้ เอาให้มันหมานเด้ออาจารย์ เอามื้อแลงนี่ให้มันนี่โลด ข้อยว่าสิเอาให้บักตั้มนะ เอาไปให้บักตั้มฝูงให้ อาจารย์ว่ามานี่ เดี๋ยวฝูงให้ซ้ำอารมณ์ดีว่าซั่น มันขาดจักปองเลย เบิ่งเด้ออาจารย์ แหในตึกตั้งแต่ยามใดผู้ใบไม้ก็บ่ออก มาจ่ายหนี้ได้แหด้วยครับ บอกเลยว่าคุ้มกับคุ้ม ไถนาก็ไถนาฟรีไปปั่นให้นำเด้อหว่านข้าวได้บ่
จนไปได้รถกูไปไถนี่เว้ย เจริญพรแล้วเนาะ เอาคือมานี่เนาะ มานี่กูก็ยักแม่งไปนี่แล้ววันนี้พ่อกูตัว
ไอ้ละบัดให้เฮาแล้วก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
กูฝูงเป็นหยัง
บัดว่าให้เฮาแล้วปึ๊บเฮ็ดจั่งใดก็ได้ตั่วแม่นแหกูเอ้าอีกแล้วบัดนี้ ให้ข้อยเอาไปใช้จักผืนหนึ่งนะแหอาจารย์นี่ มันสิหว่านแตกบ่ฮึ กูเบิ่งอันนี้บ่มีในตำราบ่นี่ <laughs> มีในตำราบ่อยากแหฝูงแหบ่นี่
โอ้ก็เฮ็ดจั่งใดก็ได้ว่าแต่มันอยู่เนาะบักเพีย
โอ้
ไอ้เหี้ยบักนี่แม่มึงก็ว่า
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันแม่นตาแหบ่ลูกพี่แบบนี้
นั่นดินั่นเออแม่นบ่วะเอาบ่มุมนี้คือมาอยู่นำกันจังซี่เดี๋ยวลองกัน
เอา
มันก็ตามมันตัวมันจะไปจังได๋ก็ตามมันนั่นดิอ๋อมันผูกติดกัน ตายกูเอาติดก็ติดวะเออยักด้วยเฮา
โอ้ผู้ใดโทรศัพท์ผู้ใด
โอ้ยเอาอยู่แล้วเนาะกูว่า
ไปแล้วก็ยาก
มึง
ลมมันเบิดละพอมันสิว่าติ
มึงไปเอาดังนั่นอีกจ้ะ
ฮะดังเขียวนะ
เออ กูสิได้เอาเงินไปเปลี่ยนนั่น
เปลี่ยนยาง
เออเปลี่ยนยางกู
มันเป็นเบิดละอันนี้
ตาย
เอาบอกมันเอา
อยู่ใส่
ฮะ
หกอย่างเด้
โคกย่างนั่นเออเดี๋ยวพอคิดก่อน
เดี๋ยวเอายางไปเปลี่ยนให้มันโลด
ยางใส
ยางอยู่นี่บ่มีบ่
อุ้ยกะตีน็อตแต่มันไม่เปลี่ยนแม่งเลย
มันต้องไปถอดแล้วไปปะอย่างเดียว ยางอะไรก็บ่มีรถมีเรา
ไปจะได้นอน
ไปไหมยูทูบ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟุ้งเฮียแล้วกัน
ไปยูทูบเรา
ไปกับยูทูบอยู่
ลูกสาวมีเรารถยาง
ตาพออยู่หั่นละเออ
มันคืออยู่ไหน
มันสิยากเฮาบ่ล่ะเฮ้ยนี่เป็นถุง
ไม่ใช่เราจะเฮ็ดได้ดีเด้ก็
เออ นั่นไง
โอ้ยแบบเป็นผู้
เออนั่นแหละตาเนี่ยนั่น โอ้ยก็ตำนี่เขาโถมันบ่ได้เรียนหาแต่หมองนี่ลูกเว้ย
โอ้ไม่ใช่เรา
มันขาดดอก
มันเป็นขี้ยาคูใส่ขาไหล
แม่นบ่มันขาดอีกปีแล้วบ่
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งผู้แห่แม่โอ้อันนี้เอามือเฮ็ดบ่นี่
อันนี้ตาพิเศษ อ่านผิดหน้ามาสิโค้งมานี่ยองมานี่เสียกให้กูไปผูกติดกัน
อันนี้เอามือเฮ็ดบ่นี่
ผมม่วนอยากอายกูละสารเหียนี่กูนี่มันจบเบิดทุกอย่าง
อย่าเบิ่งลูกพี่เจ้าเฮ็ดหยังให้ โอ
ว่าเจ้านี้ก็นี้เด้อเห็นไก่กอกยากูอยู่นี่
้ มันสิขาดหลายย้อนกอกยาเจ้านี่ล่ะ
ไปไหนเนาะตา
ฮะ
บ่ได้เรียนไปซื้ออย่างอีบ้าโอ้นี่แหละกูนายดีว่ะ
ถอดเอาแม่แรงไปนะไปถอดแล้วก็เอาไปปะ
เออเล่นเออละหลานปีนี้ว่าจำนี่แม่จะมุ่งล่ะ
บ่ผิดดอกกำลังบ่ายสองหนึ่ง
เออเอา โอ้
ปะลานตะโนดเลย
เอาไปมากกูจะได้บ่ค่าเหียนี่
เออ
มันจะว่า มึงว่าม่อนโอ้ยกูเนาะกู
ข่อยเอาแหไปแล้วข่อยต้องไปหว่านปลาหว่านกบเอาไปขายได้ค่าแหแล้วข่อยจั่งสิเอามาให้
จังใจายเนาะ
เออ มันเป็นการทดลองใช้เด้ว่าแหจะดีหรือบ่ดี
กูเลยบ่ เลยงานกูเลยบ่แล้วอีก โอ้ยกูว่าฝนกำลังเศร้ากูกำลังมีโครงการอีกเลย
นี่ครับเอาไปหว่านกบครับพอดีนี่
เบอร์หยังอีกเนาะ
ม่อน
อันนี้ลังสามลังสี่เหรอ
ถอดนี่ไปนะ
ทั้งสาม
ลังสาม
พอดีลังทีมหึกแน่
ถอด ขานี่รถเกตเข้าสื่ออื่น ถอดไม่ยากหรอก
เอ้ยมึงอย่าไปจ่ายก็ได้กูจ่ายแล้วเด้นี่มึงอย่าไปจ่ายมันอีกมันจะกั้นนี่นี่
โอ้ได้ดอกหมอนี่
อืม
เฮ็ดฟรี
อืม เฮ็ดงานพอตายจังอย่างนี่แม่อันถือป้องกาวนี่กูซื้อๆก็เอาค่าแรง
ไปหว่านกบครับ
นิ่งไม่หลับขยับเป็นแดกเนาะ
อืม
ทำงานเหงื่อไม่แตกแดกเหงื่อย่อย
บ่ได้หอดซ่าเนาะเอาเก่าเลยล่ะฮืด
เบิ่ง
ฮืดเอาเลยอุ้ยตาย
ว่าแต่
จอมแหอาจารย์เรา
มันอยู่ผู้เดียวตั้งแต่สินอนอยู่ใต้แทงน้ำกูเลย เฮ้ยมันไหลจุบจอกจุบจอก
อาจารย์
จุดไหนตามเอาถุงหมด
นี่นี่นี่ปองหนึ่งแก้มือแก้มือ
โอ้ยกูจะไปง่ายมันนั่นแต่
เออนี่ จะเห็นบ่นี่โอ้ยแหบ่ดีก็สิขายให้แหม
มันขาดมันต้องนำเขาวะนี่
เออ นี่เว้าไปทั่วอีกละ
จับจอม
เออ
เออจ้ากาดจังสิใครเนี่ยอยู่นี่
ฮะ
กูไงกูไง
บ่เอาแบบเมื่อกี้เด้อ เอาสูตรไหมเอาสูตรแบบมาตรฐานไหม บ่เอาแบบสูตรยุ่มคือว่าหั่นเด้
เออ โอ้ยเนาะ โอ้ยมันกูฝูงแล้วนี่จ้านี่
นั่นนี่ล่ะเราเฮ็ดบ่อยู่จังซี่ล่ะบัดนี้
บ่เสียเขาให้กูมาน้อยโพด ตามจริงได้ทั้งสี่กูต้องฝูงได้ทั้งหก
<laughs> โอ้ยขาดตืมซะเนาะว่านี่เนาะ
เดี๋ยวไป โอ้ แต่เฮ้ย
อยู่ไสล่ะบัดนี้อยู่แถวๆนี้ล่ะ
ตีนกี่ไว้อยู่ในระวังหัน จับจอม
เจ้านั่นแหละเฮ็ดหายเลย
จับจอมก่อน
ใช้จอมอยู่ไสบัดนี้
นี่อยู่รถตีนี่แหละ
นี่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 
พี่บอกเอ้ยสองตาหนึ่ง รับตากูได้หรอก
มันสิรอดมันสิรอดปลายคอใหญ่มันสิรอด
มันขาดนอนมึงไปห้าวให้กูนั่นบ่
บ่ทันได้ห้าวแหเพิ่นพอเที่ยเอ้า บ่เอาสูตรยุ่มเด้ออาจารย์ปองนี่บ่เอาสูตรยุ่ม เอา
เอาสวยๆมันวะ สารสวยๆ ตึกมันหมาน
ได้หลายหลาย
ได้หลายๆได้อยูทูบว่าซั่นโอ้ยกู
โอ้เบิ่งตามันแหน่
ยุ่มแมงใส่น้ำกันหลายๆอันอยู่เดี๋ยวนี้
บ่เอาสูตรยุ่มเด้อ
โอ้ยเฮาสารเนี่ยเฮาต้องมาตรฐานนี่จ้าอันนี้แล้วเฮาต้องยักอีกทีนึงผู้ใดกูนี่กูย่านมันหลุดเออ
เอ อให้มันมาตรฐานแหน่
ขอดเขานิดหน่อยเฮาเอาขอดใหญ่ๆเลยเฮา
แต่กี้น่ะว่าไปวาดอยู่พุ่นเอาฮอดเชือกฟางเนาะฝูงแหมัน <laughs> ฉุกเฉินวะ
เชิญ
ฉุกเฉิน
กูเฮ็ดแล้วลูกพี่จ้ากูนั่นมีแต่เสียฟางเต็มแหอยู่นั่น
แม่นบ่
โอ้ยบักปากเงยกูว่ะ
เอาเชือกฟางสานตืมเลย
เออ กูก็พอได้อยู่ สมัยแตะก่อนตาดีๆนี่โอ้ยบ่ได้กินเงินกูดอกสารแหปูแหนี่ กูนั่งสารมาตั้งพอข้าวดอก ลูกนี้โลด
ลุยเลย
กูไปจ้างเขาดีกว่า
เอาตามันทอกันเด้อลุย
มา
เอาล็อกแน่นๆล็อกแน่นๆ
อันนี้คือมาตรฐานนี่ดึงส่วนนี้มาพับมานำ
เออ
ล็อกอีกทีนึงเนาะท่านนะ
เออ
ล็อกไหม
ล็อกเลย
ล็อกเลยเฮา
งิบแม่งเดี๋ยว
เอ้ย อย่าหาดูถูกฝีมือ ผู้กำกับเหลาได้ใจว่ามุสูนี่
ใครอยู่นอนตื่นขึ้นมามันบ่ถืกให้คือแต่กี้ อ๋อมันถืกตาบ่ล่ะลูกพี่
โอ้แม่นบ่ล่ะ แม่นอยู่นะ
แม่นบ่ล่ะ
เอาแม่นตาหน่อยกว่าเขาว่า
ไม่ มันครบตาไปนั่น
รู้ซื่อๆกูเอาหยังเนาะตัวนี้เนาะ
โอ้มัดก่อนซะเนาะโอ้ ปึ๊บเออ
เด้อ
มาตรฐานตัวนี้
มาทาน
โอ้มาตรฐานเกี่ยวกัน
โอ้
เอาจุด
ตัดอยู่บ่
ให้พร้อม
เออ
หน้าลายคือเก่าได้บ่นี่
โอ้ย
ตุ้ม
เพิ่นบ่
ผลงาน
ผลงาน อันนี้แม่เขาจะเอามือสาน
พี่ต้องอ้อดีเนาะ
โอ้ปองวังหันนี่เบิ่งบ่ได้เด้อ
โอ้ยนายน้อง ลูกสาวกูดีว่ะมันห่าวเด็กกี่รถกูนี่ มีจักล้อเนาะอยู่หั่นเนาะ
ได้แหหน่อยครับ ไปว่าว่านกบ บางคืนนี่ข้อยงมเช้าๆโอ้ข้อยละหนหวย ข้อยสิมาเอาแหไปให้เราก็เดึกดื่นเที่ยงคืนเลยเว้ย
โอ้ยเห็นดึกดี กูก็จะได้ไปซื้อมาอีกเด้นี่
ข้อยว่าอาจารย์ข้อยนี่ออกธงแล้วเด้อคันบ่พ้อผีหลอกเฮ้ย เอาพอละเดี๋ยวให้เลาฝูงหลายอันแล้วเลาสิสูนให้แล้วล่ะ
ไข่
อืม
ใครว่าแม่
โอ้ย ม่อน เจ้าเบิ่งเพิ่นฝูง <laughs> เจ้าเบิ่งมันเจ้าบ่ทันได้หันหลังเจ้าเบิ่งมันมือออกแล้ว
เนี่ยไม่ว่ากี่การ
เจ้าเบิ่งบ่ทันวานมาเทื่อเด้เจ้าเบิ่งนี่มันมือออกเบิดแล้วนี่ เดี๋ยว แล้วสิว่าข้อยเว้าโพดเอา เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งมัน
ยังว่าบอกบ่เชื่อ
เนี่ย มีแต่ไหนซื้อแล้วฝูงไอ้ป้อมเปี้ย
ซื้อแล้วพูดว่าเจ้าเบิ่งมันมือออกเลยมันบ่ล็อกเลยเด้ บ่อยากละกบมันมาหาหม้องแต่หม้องออกเนาะลูกพี่เนาะ เดี๋ยวมื้อแลงเอาแหอาจารย์ออกไปลองมึงเพิ่นหน่อย แหตัวนี้จักศอกนี่เหรอ6 7ศอก
เออ
ประมาณจักศอกนี่9ศอก
เจ็ด
ฮะ7ศอก9ศอกพอดีเนาะ นี่8 ศอก
โอ้หาศอกบ่บ้านกบ
เอาหาถึงเฮาบ้านป่าเด้อลูกพี่
โอ้ยบ้านป้ามันก็บ่หลายกว่านั้นดอก
มันเบอร์ยังว่านาย
เอา ได้อันนี้แล้วครับ
น็อตล้อแม่17บ่
ยกกล่องบล็อกไว้เลยเรา
กองบ่ครบนี่นะ กองมันผสมนี่แม่
เอา โอเคครับ ผมมีแต่กุญแจอันม้วนกุญแจปากตายเลยในรถ เอาได้แฮนะครับเดี๋ยวสิไปเปลี่ยนยางรถหน่อยให้ ลูกสาวให้เราครับ โอเคครับผมรอติดตามคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ